กินเปล่า นุช นุช มึงได้ถามตูนั่นแหละ ว่ากินหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่ให้กูกินนั่งรอจนง่วงแล้วเนี่ยนุช
จะหลับ
ให้แต่ฝาเรามา นุชโคตรใจร้ายเลย ให้เรากินฝานุช ใจจดใจจ่อ เนี่ย ก็อีกแค่เนี้ยไม่ให้เรากินละนุช นุชเราหิว ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ ทำหน้าตาน่ารักแล้วนะ นุช เราทำหน้าตาน่ารักแล้วนะนุช หนูไม่ให้เรากินจริงเหรอ หนูไม่ให้เรากินจริงเหรอ อร่อยจังเลย อร่อยมากเลยอ่ะ นุชเราทำตาปิบๆแล้วนะ นุช นุชเห็นหน้าเราไหม ก็จะร้องแล้วนุชนะ ไม่ต้องเข้าใกล้ อย่างนี้นะ เราจะรอจนหลับให้นุชดู <laughs> ตลกละนุช ตลกละนุช แกตลกเหรอ <laughs> นั่งลง ถอยหลังไปเลย
ไม่ยอมปล่อยเลย
อันนี้ของใคร ขอได้ปะ <laughs> เรามีอยู่แค่เนี้ยยังจะมาแย่งเราอีกนะนุช แม่ขอได้ปะ แม่ขอหน่อย แต่แม่มีขนมนะ แม่มีขนมนะ แม่มีขนมนะ เอ้ย วางไว้ตรงนี้ดีกว่า แม่จะวางขนมไว้ตรงนี้นะ ห้ามมากินนะลูก หนูห้ามมากินนะ ขนมหอมๆ เนี่ยมีอันนี้ด้วย มีมะพร้าวด้วย อุ๊ย หนูห้ามกินนะ นั่งลง Sit down มอบ คอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 15 16 17 18 19 19 20 เก่งมาก กินได้ อันนี้ไม่ใช่ ให้อันนี้แทน นุช นุช แกหลอกฉัน นุช นั่งลง Shake hand High five High five เออ คอย คอยนะ ฮะ คอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 22 22 อยู่เลยนะ 18 17 16 18 19 21 22 17 18 19 20 เก่งมาก กินได้ เก่งมาก พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ อะไร พอแล้วลูกอันเนี้ย ขนมมาพอแล้ว เนาะ ห้ามลงมานะ พอแล้ว ไม่ให้กินหรอกไม่เอาแล้ว อ่ะ แล้วจะขู่แม่ทำไมอ่ะ ร้องทำไมอ่ะ ไม่ให้กินหรอก เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวจะเป็นหมูอ้วน เป็นหมูอ้วน อยากกินทำยังไงล่ะอะ อยากกินทำยังไงลูกอยากกินทำไง อยากกินทำยังไง shake hand ค่ะ high five ให้ด้วยค่ะเอา นั่งลงหมอบนะ คอยนะ หนีหนีหนี หนีไปไกลเลยมานี่ มา มา คอย หนึ่ง สอง สาม สี่แกงกูมึงแกงกู มึงแกงกูชัดๆเลยเนี่ย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12หมอบ13ไม่อยากเห็นมันอดใจไม่ได้14เดี๋ยวอดใจไม่อยู่นะแม่15หมอบ หมอบ แม่ถอยออกหน่อย หมอบ เร็ว หมอบ15 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 12 13 14 15 16 17 18 19 20เก่งมากกินได้ ฮ่า นางหมูอ้วนพอแล้วลูก แม่ไม่ให้แล้วพอแล้ว ไม่เอาแล้วแม่จะวางไว้เฉยๆนะห้ามขโมยนะ ห้ามกินนะ อยากแอบกินนะแม่จะวางไว้นะ ห้ามกินเด็ดขาดได้ยินแม่ไหม เนี่ยขนมเนี้ยห้ามหนูกินนะ ห้ามนะ เข้าใจไหม อย่ากินนะ ห้ามกินนะ อ้าวขโมย <laughs> ใครให้หนูกิน โดนตีนะ ใครให้หนูกิน โอ้ขอโทษจ้ะ ใครให้หนูกินลูก ขอโทษค่ะ ขอโทษอย่าเลย อยากโดนตีใช่ไหม โอ้ โอเคโอเคโอเคแม่ให้อภัย แต่ว่าพอแล้วไม่ให้กินแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายยัง บ๊ายบายทูจ้ายังทูจ้า High five High five เอาแต่มือ high five high five เอาปากด้วยตลอดเลย นางพะโล้ ฝากช่อง MN Family ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืม สับตะไคร้หนูด้วยนะ หนูต้องหาตังค์ซื้อขนมเพราะหนูกินเก่งค่ะ สับตะไคร้ให้หนูด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สับตะไคร้ด้วยนะคะ <laughs>